พลอยน้ำเงินติด ก็4 กะรัตฝาครับ มา4 กะรัต 20ครับ พลอยน้ำเงินนะครับ เงินบางกะจะดิบแท้นะครับ4 กะรัต ครับ4 กะรัต พลอยไม่ได้เผาจะเป็นอย่างนี้มันจะ ผิวมันจะเข้มนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็ ออก ข้างในก็ สีฟ้านะครับสีฟ้า ก้น กล่องนี้ก็ไม่มืดนะครับ กล่องนี้ก็ กล่องนี้ก็ใส่นะครับ สนใจก็โทร087-1505601ครับ ร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรี